สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NeoPharmazz Channel กันเช่นเคยนะครับ และคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงวิเคราะห์ Sync Pair นะครับที่จะเข้ามาใหม่ใน Pokemon Master อี เอ็กซ์ นะครับ และตัวที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้ครับ น่าจะเป็นตัวไฮไลท์ของอัปเดตนี้เลยก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือ Shiny Diancie ครับกับ Sygna Suit Carne นั่นเองครับอ่าก็จะมีอ่าข้อมูลของร่างปกตินะครับ แล้วก็ร่าง Mega ครับ ซึ่งจะเห็นว่าพอแปลงร่าง Mega เนี่ย Attack กับ Defense นะครับ ก็จะถูก buff เพิ่มขึ้นนะครับอ่าซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นสาย Tech ประเภทหินนะครับ แล้วก็จะเข้ามาอีกทีก็คือวันที่ สิบสอง มกราคมนี้นะครับอ่าตามเวลาบ้านเราเลยนะครับผมอ่ะซึ่ง Sync Pair ประเภทหินเนี่ย ส่วนมากเนี่ยมักจะเป็นสายกายภาพอยู่แล้วนะครับอ่าน้อยมากนะที่จะเป็นสายเวท แล้วก็ไม่ค่อยโดดเด่นด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูในด้านของ move กันก่อนนะครับ อันแรกเราก็คือ Rock Tomb นะครับ ก็เป็นอ่าท่าที่สามัญทั่วไปครับอ่าหลายตัวเนาะมี move อันนี้ครับ ก็จะเป็นท่าที่ลด speed ของศัตรูที่ถูกโจมตีหนึ่งระดับนะครับ แล้วก็นี่ครับไฮไลท์ของตัวนี้ครับ Rock Wish ครับ ก็จะเรียกโซนหินครับอ่าต่อมาครับเป็น Buddy Move ครับ ชื่อว่า B Diamond Storm ครับอ่าอ่าแล้วเป็นท่าที่อ่าใช้เกจสองเกจนะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูทั้งสนามนะครับ Power เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เลยทีเดียวนะครับ โดยเขาบอกว่าเงื่อนไขของการใช้ท่านี้ครับ ก็คือเมื่ออ่า Rock Zone ถูกเปิดนะครับอ่าจะสามารถใช้ท่านี้ได้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับของปิกาจูของเลสใช่ไหมที่ท่า Buddy Move เนี่ยต้องเปิด field ไฟฟ้าถึงจะใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็ทำนองเดียวกันครับ ต้องเปิดโซนหินครับ ถึงจะใช้ท่า Buddy Move ได้นะครับอ่าโดยท่านี้นะครับ นอกจากจะโจมตีศัตรูทำ damage แล้วเนี่ย ยังลด defense ของศัตรูสองระดับนะครับ แล้วก็เพิ่ม defense ให้กับทีมเราทั้งทีมเนี่ย คนละสองระดับด้วยนะครับ เรียกได้ว่า อือหือ โกงหนักเข้าไปอีกครับ สมกับเป็นสาย Tech จริงๆฮะ แล้วก็ท่า buff ท่าที่สี่ครับ The Curtain Rises ครับ อ่า ใช้ได้ครั้งเดียวนะฮะ เอฟเฟกของท่านี้นะครับ ก็จะลด Sync Move Countdown ของตัวเองหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็เขาจะเพิ่ม Special Defense นะครับ ตามระดับ Defense ที่ตัวเองเพิ่มอยู่นะครับ อ่า สมมติว่าตอนนี้มี Defense อยู่ สาม ระดับนะครับ ก็จะเพิ่ม Special Defense สาม ระดับเท่ากันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนวทางการใช้ท่านี้ก็คือควรจะรอ buff ให้ Defense เต็ม หก ระดับก่อนเนาะแล้วถึงจะใช้ท่า buff ท่าที่สี่นะครับ มันจะได้คุ้มๆหน่อยนะ และนอกเหนือจากนี้ครับก็จะเพิ่มอ่า gradual healing effect ให้กับตัวเองด้วยนะครับอ่าแล้วก็เขาบอกว่าหากใช้ท่านี้ตอนแปลงร่าง Mega นะครับ ยังได้รับผลเพิ่มเติมอีกก็คือ Sync Move Countdown เนี่ยจะลดเพิ่มอีก หนึ่ง แต้มครับ ก็เท่ากับว่าลดทีเดียว สอง แต้มเลยนะครับ รวมถึงเรื่องของ buff Physical Move Next Effect สอง ระดับนะครับผม อ่า พูดง่ายๆก็คือเป็นท่า buff ที่ควรใช้ในช่วง late game ครับ อ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวนี้แปลงร่าง Mega แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงแรกๆนะครับ หน้าที่ของคุณก็คือเปิดโซนหินเข้าไว้ครับ แล้วก็ใช้ท่า Buddy Move นะครับ เพื่อที่จะ buff Defense นะครับขุน Defense เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วถึงจะมาใช้ท่าที่ สี่ นะครับ เมื่อ Defense buff ครบ หก ระดับแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย คุณน่าจะแปลงร่าง Mega เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ Sync Move ของเขาครับ Noble Beauty Diamond Storm ครับ ก็ด้วยความที่ตัวนี้มันแปลงร่าง Mega ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย power ของ Sync Move ก็จะถูก nerf หน่อยนะฮะ ซึ่งถ้าหากอยากจะให้ท่า Sync Move แรงขึ้นนะครับ ก็ต้องใช้ท่านี้ใน Lock Zone นะครับผม อ่า ต่อมาครับเรามาดู passive กันบ้างครับ อันแรกครับ Tripwire สองครับ เมื่อตัวนี้ลงสนามปุ๊บจะลด speed ของศัตรูทั้งสนามทันที สอง ระดับครับผม อ่า อันที่ สองครับ Honey Hit เก้า มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เอฟเฟกต์ต่อไปนี้ครับ เมื่อ เขาไม่ได้บอกว่า Trainer Move เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีผลกับทุกท่ามั้งนะครับ โดยผลของเขาก็คือจะเพิ่ม Attack สอง ระดับ และก็เพิ่ม Critical Hit Rate หนึ่ง ระดับ อ๋อ คือตัวเนี้ยมันไม่ได้ buff Attack กับ Critical ตรงๆ ใช่ไหม แต่มัน buff ผ่าน Passive นะครับ เออ ก็คือคุณใช้ท่าโจมตีไปเหอะนะครับ ใช้ Buddy Move ใช้ท่าอะไรก็ใช้ไปครับ เดี๋ยวมันก็จะ buff Attack กับ Critical ให้เอง get ใช่ไหมอ่า นี่คือผลของ Passive อันที่ สอง นะครับ แล้วก็อันที่ สาม ครับ Team Unbending ครับ ก็คือ Defense ของพวกเราทั้งสนามเลยครับ จะไม่ถูกลดระดับนะครับ อืม เรียกได้ว่ามันครอบคลุมทั้งทีมครับ เออ ก็ดีนะ Defense เราไม่ลดทั้งสนามเลยนะครับ หมายถึงของฝ่ายเรานะ ไม่ใช่ของฝ่ายศัตรูนะครับ อ่า ก็ดีครับ เป็นตัวที่น่าสอยมากๆครับ แล้วก็เป็นตัวโปเกแฟร์ด้วยถูกไหมเอออ้อผมลืมเช็คดูว่าร่าง Mega เนี่ยมันจะมีเปลี่ยนไหมคำตอบก็คือ ไม่เปลี่ยนนะครับ เออ ร่าง Mega ครับ passive ไม่เปลี่ยนเนาะ แล้วก็ move ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ อ่า มีเรื่องของผลของ อ่าท่าที่ สี่ ที่เพิ่มขึ้นใช่ไหม แล้วก็ stat ที่เพิ่มขึ้น สอง ค่านะครับ นั่นก็คือ Attack กับ Defense แค่นั้นนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดู Sync Grid กันดีกว่าครับ อ่ะ จะเห็นว่า Sync Grid ของตัวนี้นะครับ มีเยอะแยะมากมายและดูแน่นหนาเต็มไปหมดครับ เพราะว่าตัวนี้มี Sync Grid ให้อัพถึง Move Level ห้าทับห้าครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเริ่มจากหนึ่งทับห้าก่อนครับ โอเคครับ เมื่อเราอัพ grid หนึ่งทับห้าครบทุกช่องครับ จะเหลือ Energy อยู่ ห้า แต้มนะครับ เราก็จะได้ Sand Shelter เข้ามาครับ ก็อ่าไม่ได้รับความเสียหายเมื่ออยู่ในพายุทรายเนาะ แล้วก็ Flameproof ครับ จะไม่ติดสถานะ burn นะครับ อ่ะ ดูสองทับห้ากันต่อนะครับสองทับห้าครับที่จะได้เพิ่มเข้ามาครับ ก็จะมีนี่ครับ Sand of Time กับ Soothing Sand ครับ เป็น grid สำหรับสายพายุทรายนะครับผม แล้วก็มีตรงนี้ครับ Quick Cure นะ ก็จะแก้อ่า Flinching Confuse แล้วก็กับดักได้หนึ่งครั้งนะครับผม ขวาบนครับก็มี Rock Tomb ครับ บวก Accuracy ห้า แต้มนะครับ แล้วก็ Rock Tomb Move Gauge Refresh แล้วก็ Trip Wire หนึ่งครับ ลด speed ของศัตรูทั้งสนามเลยนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งระดับครับ เมื่อตัวนี้ลงสนามนะ เออ ก็คือตัวเนี้ยมันมี Tripwire สองเป็น passive อยู่แล้วถูกไหม เราเราอัพไอ้นี้อีกก็จะเป็น Tripwire สามอะครับ ว่าง่ายๆลดทีเดียว สาม ระดับเลยนะครับ ต่อมาด้านล่างครับ ก็เริ่มจากขวาล่างครับ เป็น Rock Zone Status Immunity ครับ ก็คือหากอยู่ใน Rock Zone นะครับ จะไม่ติด Status Condition เลยนะครับผม อ่านอกนั้นก็เป็นเกี่ยวกับ Rock Tomb นะครับ Special Defense ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับ Restrict Healing ครับ ก็คือเมื่ออยู่ใน Rock Zone นะครับ จะเพิ่ม เอช พี ไปเรื่อยๆนะครับผม ต่อมาครับ มาดูซ้ายล่างครับ ก็มีอ่าท่า buff ท่าที่ สี่ ครับ เป็น เอ็ม พี Refresh สอง นะฮะทำให้มีโอกาสใช้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์และก็ท่านี้ครับ Trainer Move Catalytic Kick เก้า ครับ ก็คือเมื่อใช้ท่า buff ท่าที่ สี่ ครับ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่จะเรียก Move Gauge Acceleration Field มาครับ อ่า ประมาณนี้ครับสำหรับสองทับห้า เรามาดูสามทับห้ากันต่อครับ อ่า เริ่มจากซ้ายบนครับ เป็น Sand Fortress ครับ เมื่ออยู่ในพายุทรายครับ จะไม่ถูกลด stat เลยนะฮะ แล้วก็ Tough Cookie ครับ ยิ่ง defense เราสูงเท่าไหร่ครับ พลังโจมตีของเรายิ่งแรงขึ้นนะครับ ต่อมาตรงนี้ครับมี Cakewalk ครับ อ่า ยิ่ง speed ของศัตรูถูกลดระดับมากเท่าไหร่ครับ Sync Move ของเรายิ่งแรงขึ้นครับ เรียกได้ว่าสาย Sync Nuke ถูกใจสิ่งนี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับ Rock Tomb Trip Twice ครับ ก็คือมันจะเพิ่มการลด speed อีก สอง ระดับนะครับทำให้เมื่ออัพกิจอันเนี้ยถ้า Rock Tomb เนี่ยมันจะลด speed ทีเดียว สาม ระดับเลยนะครับ อืม ก็ดูขี้โกงอยู่นะ ยิ่ง combo กับ Cakewalk เนี่ยยิ่งบอกได้เลยว่า จี จี Easy นะครับ ยิง Rock Tomb สองที ยิง Sync Move เข้าไปไส้แตกบอกเลย ต่อมาครับเรามาดูขวาล่างครับ อ่า มี Electric Acceleration เนาะเมื่ออยู่ใน Rock Zone ครับ อ่า Move Gauge จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ Rock Witch เอ็ม พี Refresh สอง ครับ มีโอกาสที่จะเรียก Rock Witch ได้อีกรอบหนึ่งเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซ้ายล่างครับมีอันนี้ครับ Skola Sync Special Defense ห้า ก็คือถ้า Special Defense ตอนเนี้ยเพิ่มระดับนะครับ Sync Move ของตัวนี้จะแรงขึ้นครับ อ่า ก็สาย Sync Move ถูกใจ Sync นี้อีกแล้วครับ ทีนี้เนื่องจากว่าตัวเนี้ยจะเพิ่ม Special Defense ได้ผ่านท่า buff ท่าที่สี่เนาะ ซึ่งกว่าจะใช้ท่าที่สี่ได้เนี่ย ก็ต้องรอ Defense buff ให้มันเต็มๆไว้ก่อนถูกไหม เพราะว่าเราจะเอาให้มันแบบ buff เต็มๆไปเลยหกระดับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะได้ทำงานในช่วง late game นะครับ แต่น่าจะแรงสะใจอยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Sync Damage Guard ครับ เมื่อตัวนี้ใช้ Sync Move นะครับ ครั้งแรกปุ๊บจะได้ Damage Guard Next Effect ครับ ก็คือการการโจมตีได้หนึ่งทีครับ แต่ถ้าเกิดว่าโดนถ้าโจมตี Sync Move ครับ ก็จะลดความเสียหายลงเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ ยังไม่จบครับ ยังมีสี่ทับห้าครับ สี่ทับห้าครับ ที่จะได้เพิ่มเข้ามาครับ อันนี้ครับ ทีม Sharp Entry หนึ่งครับ ก็คือ เมื่อตัวนี้ลงสนามปุ๊บครับ จะได้ buff Critical Hit Rate ให้กับทั้งทีมเลย หนึ่ง ระดับ แล้วก็อันนี้ครับ Rock Witch Initial Propulsion ครับ ก็คือ เมื่อใช้ท่า Rock Witch เป็นครั้งแรกปุ๊บ จะลด Sync Move Countdown หนึ่งแต้มนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ ลดแค่ครั้งแรกครั้งเดียวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไปหาอัพเลย อัพ เอ็ม พี Refresh ก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ อ่ะ ที่ห้าทับห้าครับ จะได้ Soften Up หนึ่งครับ ก็คือ Sync Move เนี่ยจะไม่ถูก Nerf Critical Hit Rate อีกแล้วนะครับ อ่า ก็อย่างที่เราพูดกันหลายครั้งแล้วเนาะว่า เมื่อใช้ Sync Move เนี่ย ระดับ Critical Hit Rate เนี่ยจะเหมือนโดน nerf ลงหนึ่งระดับนะครับผม อ่า ถ้าเกิดว่า up Soften Up เนี่ย อ่ะก็จะไม่โดน nerf นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งครับที่เพิ่มเข้ามาครับ Rock Zone Extension สาม ครับ ก็คือจะทำให้อ่า Rock Zone นะครับ อยู่ในสนามได้นานขึ้นนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ดูแล้วเนี่ย สาย Sync Nuke เนี่ย คงจะรู้แล้วใช่ไหมว่าควรจะอัพกิจอันไหนนะครับ Cakewalk กับ Scholar Sync นะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่ศรัทธาครับ จะไปเล่นสายพายุทรายก็ได้นะครับ แต่ผมว่าไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ สายพายุทรายนะครับ แต่ถ้าเล่นสาย Rock Zone เนี่ย ผมว่าโอเคอยู่นะครับ เนี่ย Rock Wish เอ็ม พี Refresh Rock Zone Extension combo กันได้เลยนะครับ เผลอๆได้ Sync Move Power เพิ่มอีกนะครับ combo ต่อเนื่องครับ แล้วก็ถ้าคุณจะเล่น Rock Zone อยู่แล้วเนี่ย แนะนำให้อัพสองอันนี้ครับ เออ เนี่ย แต่ว่าถ้าคุณอัพแบบนี้ใช่ไหม คุณจะพลาดโอกาสในการอัพ Cakewalk ไปนะครับ ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของท่านครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่า โอ้ย ล็อก Rock Wish แค่สองทีก็พอนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอัพ Rock Zone Extension ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ หรือถ้าคุณยังไม่ถึง ห้าทับห้า นะครับ ก็ไม่ต้องอัพ Rock Zone Extension ก็ได้ก็เป็น Rock Wish เอ็ม พี Refresh ก็โอเคนะครับ เหลืออีก แปด แต้มไปอัพอย่างอื่นได้สบายๆครับ เพิ่มพลังโจมตีให้กับท่าอ่า Buddy Move ก็ยังได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวนี้ คือถ้าคุณจะเล่น Cakewalk อ่ะ คุณต้องลด speed ศัตรูถูกไหม เออ แล้วก็ถ้าคุณจะเล่นไอ้ Scholar Sync เนี่ย กว่าที่คุณจะได้ใช้งานมันเนี่ยก็คือต้อง buff ท่าที่สี่ก่อนอ่ะ มันถึงจะเห็นผลน่ะ ก็ชั่งน้ำหนักกันเอาเองนะครับ หรือลองไปดูอ่ากิจที่คนอื่นอัพดูก็ได้นะครับ ศึกษาเป็นแนวทางนะครับ แต่ผมจะแนะนำได้ประมาณนี้นะ ว่า เออ จะอัพอะไรยังไงนะครับ อ่ะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ เราจะมาวิเคราะห์มาขยี้กันรัวๆแน่นอนนะครับ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะฮะ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้อีกนะครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับวิเคราะห์ Sync Pair ตัวถัดไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ